สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ วันนี้เรามาชวนทำผัดมาม่าไม่ต้องลวกเส้นไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีผักมาม่าและไข่นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตั้งกระทะใส่น้ำสัก2ถ้วยนะคะ ต้มให้เดือดแล้วเราก็ใส่เส้นมาม่าลงไปค่ะ ใส่เส้นมาม่าเสร็จแล้วก็ใส่ผักตามลงไปเลยนะคะ ต้มให้มันนิ่มขึ้นมาค่ะตัดผักนี่ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงนี่ใส่ทั้งตัวที่เป็นน้ำพริกเผา น้ำมันมัน แล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องปรุงผงนะคะ แล้วเราก็คนคนคนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ พอเส้นเริ่มฟูเราก็ใส่ไข่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วก็ทำให้ไข่แดงมันแตกๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็หมั่นคอยคนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มแห้งสักพักหนึ่งของเราก็ เส้นก็จะนุ่มผักก็จะสุกนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ เราก็ตะล่อมตะล่อมให้เป็นกอง เพื่อที่จะจัดแล้วเราจะใส่ไข่เพิ่มไปอีก1ฟองนะคะ เพื่อให้เป็นไข่ลาวาด้านบน แล้วก็พอใส่เสร็จแล้วก็คอยอีกสักพักช่วงขั้นตอนนี้เราต้องเบาไฟนะคะ เพื่อที่ให้ไข่ของเราสุกค่ะ พอไข่เราเริ่มแบบเป็นผิวตึงๆหน่อยแล้วก็มาเทใส่จานนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวไข่แดงเราแตกค่ะ ตะล่อมตะล่อมแล้วก็เทใส่จาน ค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยผักตกแต่งด้วยต้นหอมที่เราหั่นนิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้ผัดมาม่าโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันและไม่ได้ลวกเส้นนะคะ หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ